สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เรื่อง ลุกขึ้นฉายแสง ข้อท่องจำ จงลุกขึ้นฉายแสง เพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้ว และพระสิริของพระเจ้าขึ้นมาเหนือเจ้า อิสยาห์บทที่ หกสิบ ข้อที่หนึ่ง พระคัมภีร์ในหนึ่งปี โยบ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ อ่าน อิสยาห์บทที่ หกสิบ ข้อที่ หนึ่งถึงห้า ข้อที่หนึ่ง จงลุกขึ้น ฉายแสง เพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้ว และพระสิริของพระเจ้าขึ้นมาเหนือเจ้า ข้อที่สอง เพราะว่าดูเถิด ความมืดจะคลุมแผ่นดินโลก และความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลาย แต่พระเจ้าจะทรงขึ้นมาเหนือเจ้า และเขาจะเห็นพระสิริของพระองค์เหนือเจ้า ข้อสาม และบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างของเจ้า และพระราชาทั้งหลายยังความสุขใสแห่งการขึ้นของเจ้า ข้อสี่ จงเงยตาของเจ้ามองให้รอบ และดูเขาทั้งปวงมาอยู่ด้วยกัน เขาทั้งหลายมาหาเจ้า บุตรชายทั้งหลายของเจ้า จะมาจากที่ไกล และเขาจะอุ้มบุตรหญิงของเจ้ามา ข้อห้า แล้วเจ้าจะเห็นและปลาบปลื้มใจของเจ้า จะตื่นเต้นและเปรมปรี เพราะความมั่งคั่งของทะเลจะหันมาหาเจ้า ทรัพย์สมบัติของบรรดาประชาชาติจะมายังเจ้า เนื้อหา ข้อท่องจำสำหรับวันนี้ กำชับเราให้ลุกขึ้น และฉายแสง เพราะความสว่างของเรามาถึงแล้ว แสงนี้คืออะไรหรือใคร นี่คือคำตอบ พระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกครั้งว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต ยอห์นบทที่แปดข้อที่สิบสอง พระเยซูทรงเป็นความสว่างที่นำพระสิริของพระเจ้ามาสู่ทุกสถานการณ์ ทันทีพระสิริหายไปจากอดัมและเอวา พวกเขาตระหนักว่าพวกเขาเปลือยเปล่า อดัมกล่าวว่า ข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวนก็เกรงกลัว เพราะข้าพระองค์เปลือยกายอยู่จึงได้ซ่อนตัวเสีย ปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบ แต่เมื่อพระเจ้าตัดสินใจช่วยมนุษย์ให้พ้นจากสภาพที่น่าอับอายนี้ พระองค์ทรงส่งพระบุตรของพระองค์แสงสว่างไปยังโลก ในการอ่านพระคัมภีร์ของเราในวันนี้ เราได้รับบัญชาให้ลุกขึ้น และในขณะเดียวกันก็ส่องแสง เพราะเหตุใดหรือ เป็นเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงกระทำพระทัยของพระองค์ เพื่อทำให้โลกที่มืดมิดปกคลุมด้วยสว่างขึ้น เป็นเพราะพระสิริของพระเจ้ามาสู่โลกด้วยสง่าราศีของพระเจ้านี้คืออะไรหรือผู้ใดหรือ พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าเป็นสง่าราศีของพระเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าท่านดำดิ่งสู่ความมืดลึกเพียงใด ผ่านนิสัยหรือการคบหาที่เป็นบาป อย่างไรก็ตามเรามีข่าวดีสำหรับท่าน แสงสว่างของท่านมาถึงแล้ว สิ่งที่ท่านต้องทำเพื่อรับส่วนความสว่างนี้คือ การยอมรับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอด ส่วนตัวของท่าน มัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบแปด กล่าวว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข ในวิวรณ์บทที่ สามสิบ ข้อที่ ยี่สิบ พระคัมภีร์กล่าวว่า นี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าผู้ใดได้ยินเสียงของเรา และเปิดประตูเราจะเข้าไปหาผู้นั้น และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา ท่านสามารถวางใจได้ว่า หากท่านปล่อยให้แสงสว่างเข้ามา ชีวิตของท่าน ซึ่งอาจเต็มไปด้วยความมืดมิด จะสว่างขึ้น ความมืดเป็นตัวแทนของความบาป ความเจ็บป่วย ความยากจน ความเศร้าโศก ความล้มเหลว และพันธนาการ ในขณะที่ความสว่างแสดงถึงความชอบธรรม สุขภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ความเจริญรุ่งเรือง ความสุขความก้าวหน้า และเสรีภาพ พวกเราทั้งหลาย สามารถเป็นพยานได้ว่ามีความมืดในโลกนี้ ความมืดที่เรากำลังพูดถึง ไม่ใช่การไม่มีไฟฟ้า แต่เป็นความมืดฝ่ายวิญญาณ ตามเอเฟซัสบทที่ หก ข้อที่ สิบสอง ท่านอยู่ใน ยังอยู่ในความมืดหรือ ถ้าคำตอบคือใช่ ทำไมเหตุใดแสงของท่านไม่มาถึงหรือ อาจเป็นไปได้ว่าท่านไม่ได้โอบกอดแสงสว่าง จงยอมรับพระเยซู ผู้เป็นความสว่างเข้ามาในชีวิตของท่านวันนี้ และความมืดจะไม่สามารถเข้ามาหรือเอาชนะท่านได้อีกต่อไป ตามยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ห้า หัวข้ออธิษฐาน พระบิดาขอให้แสงสว่างของพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์ส่องแสงมาที่ข้าพระองค์ในวันนี้ ขอให้พระสิริของพระองค์ปรากฏชัดในชีวิตของข้าพระองค์ ในพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์